คิดแบบผู้ประกอบการแม้ไม่ได้ทำธุรกิจ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินอย่างเต่า Podcast ในวันนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะมีวันที่ดีกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก นั่นคือ คิดแบบผู้ประกอบการแม้ไม่ได้ทำธุรกิจ ซึ่งเป็นหัวข้อที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจต้องมาคิดแบบผู้ประกอบการด้วย ความจริงแล้วครับ การมี entrepreneurial mindset หรือความคิดแบบผู้ประกอบการ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปเปิดบริษัทหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้น แต่มันเป็นวิธีคิดที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปดูกันว่า ความคิดแบบผู้ประกอบการคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และเราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร พร้อมกับตัวอย่างจริงที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ ความหมายของการคิดแบบผู้ประกอบการ การคิดแบบผู้ประกอบการหรือ entrepreneurial mindset นั้น ไม่ใช่แค่การคิดเรื่องการทำธุรกิจเท่านั้น แต่เป็นวิธีคิดที่มุ่งเน้นไปที่การมองหาโอกาส การแก้ปัญหา การสร้างคุณค่า และการเรียนรู้จากความล้มเหลว ลักษณะสำคัญของความคิดแบบผู้ประกอบการมีหลายประการ ประการแรกคือการมองโลกในแง่โอกาส แทนที่จะมองแต่อุปสรรค เมื่อเจอปัญหา คนที่คิดแบบผู้ประกอบการจะถามตัวเองว่า เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร แทนที่จะบ่น ประการที่ สอง คือการยอมรับความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การเสี่ยงอย่างบ้าบิ่น แต่เป็นการคำนวณความเสี่ยงและผลตอบแทนอย่างรอบคอบ ประการที่ สาม คือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ พวกเขาอ่านหนังสือ ฟัง Podcast เข้าสัมมนา และเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น ประการสุดท้ายคือการมุ่งเน้นการสร้างคุณค่า ไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่เป็นการคิดว่าเราจะช่วยให้ผู้อื่นหรือสังคมดีขึ้นได้อย่างไร การประยุกต์ใช้ในการทำงาน สำหรับคนทำงานเป็นพนักงาน การคิดแบบผู้ประกอบการสามารถนำมาใช้ได้หลายวิธี วิธีแรกคือการมองตัวเองเป็นบริษัทของตัวเอง แม้ว่าเราจะทำงานให้บริษัทอื่น แต่เราควรคิดว่าเราเป็นผู้ให้บริการที่มีคุณค่า เราต้องพัฒนาทักษะ สร้างชื่อเสียง และสร้างเครือข่ายเหมือนกับที่ผู้ประกอบการทำ การมองหาปัญหาในที่ทำงาน และเสนอแนวทางแก้ไขเป็นอีกวิธีหนึ่ง แทนที่จะรอให้หัวหน้ามาบอกว่าให้ทำอะไร เราควรสังเกตปัญหาและเสนอวิธีแก้ไข นี่จะทำให้เราโดดเด่น และมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพมากขึ้น การสร้างเครือข่ายภายในและภายนอกองค์กรก็สำคัญมาก ผู้ประกอบการรู้ว่าความสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญ เราควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า และคนในวงการเดียวกัน การมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับเรา การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต พวกเขาไม่หยุดพัฒนาตนเอง เราสามารถนำหลักการนี้มาใช้ได้ โดยการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ในแต่ละปี เช่น การอ่านหนังสือเดือนละสองเล่ม การเรียนทักษะใหม่ หรือการเข้าคอร์สออนไลน์ การแสวงหาข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการทำอยู่เสมอ พวกเขาถามลูกค้าว่าพอใจหรือไม่ อยากให้ปรับปรุงอะไร เราก็ควรถามหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานว่าเราทำงานอย่างไร มีจุดไหนที่ควรปรับปรุง การออกจาก comfort zone หรือการออกจากเขตความสะดวกสบาย เป็นอีกหลักการหนึ่ง ผู้ประกอบการต้องทำสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ เราควรลองรับผิดชอบงานใหม่ ลองเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือลองทำสิ่งที่ท้าทายตัวเอง การจัดการทรัพยากรและเวลา ผู้ประกอบการต้องเก่งเรื่องการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลาหรือคน เราสามารถนำหลักการนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน การจัดการเวลาแบบผู้ประกอบการ คือการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญ และมีผลกระทบสูงก่อน พวกเขาใช้หลักการ แปดสิบ ยี่สิบ หรือ Pareto Principle ที่บอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของความพยายามจะให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราควรหาว่าสิ่งไหนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญในงานของเรา และให้ความสำคัญกับมันเป็นพิเศษ การวางแผนการเงินแบบผู้ประกอบการคือการมองระยะยาว ไม่ใช่แค่คิดถึงเงินเดือนประจำเดือน แต่คิดถึงการลงทุนในตนเอง การออม และการสร้างรายได้เสริม เราควรมีแผนการเงิน ห้าถึงสิบ ปี เหมือนกับที่ผู้ประกอบการมีแผนธุรกิจ การสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ ผู้ประกอบการรู้ว่าเครือข่ายคือมูลค่า พวกเขาไม่ทำงานคนเดียว แต่สร้างทีมและพันธมิตร เราสามารถนำหลักการนี้มาใช้ได้ การสร้างเครือข่ายไม่ใช่แค่การรู้จักคนเยอะๆ แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าซึ่งกันและกัน เราควรคิดว่าเราจะช่วยผู้อื่นได้อย่างไร ก่อนที่จะคิดว่าผู้อื่นจะช่วยเราได้อย่างไร การใช้โซเชียลมีเดียอย่างชาญฉลาดเป็นเครื่องมือสำคัญในยุคนี้ เราควรใช้ LinkedIn Facebook หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและเชื่อมต่อกับคนในวงการ แต่ต้องระวังเรื่องความเป็นมืออาชีพ การมองโลกในแง่โอกาส ความคิดแบบผู้ประกอบการที่สำคัญมาก คือการมองปัญหาเป็นโอกาส เมื่อเกิดวิกฤตหรือเปลี่ยนแปลง ผู้ประกอบการจะถามว่า โอกาสอะไรเกิดขึ้นจากสถานการณ์นี้ ตัวอย่างง่ายๆ คือช่วงโควิด สิบเก้า หลายคนเห็นแต่ปัญหา แต่ผู้ที่คิดแบบผู้ประกอบการเห็นโอกาส เกิดธุรกิจส่งอาหาร การทำงานออนไลน์ การขายของออนไลน์เพิ่มขึ้น เราสามารถฝึกฝนการมองโลกในแง่โอกาสได้ โดยการถามตัวเองเมื่อเจอปัญหาว่า ปัญหานี้เปิดโอกาสอะไรให้เรา เราจะเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ หรือเราจะใช้ประสบการณ์นี้พัฒนาตัวเองอย่างไร การยอมรับความล้มเหลวและเรียนรู้ ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมักจะผิดพลาดและล้มเหลวมาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คือการเรียนรู้จากความล้มเหลวและลุกขึ้นมาใหม่ เราควรเปลี่ยนมุมมองเรื่องความล้มเหลว แทนที่จะมองว่าเป็นสิ่งเลวร้าย ให้มองว่าเป็นบทเรียน เมื่อล้มเหลวในอะไร เราควรนั่งวิเคราะห์ว่าทำไมถึงล้มเหลว เรียนรู้อะไรได้บ้าง และจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นครั้งหน้า การมี growth mindset หรือความคิดแบบเติบโต คือการเชื่อว่าความสามารถของเราสามารถพัฒนาได้ ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ผู้ประกอบการเชื่อว่าพวกเขาสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะได้เสมอ การสร้างนวัตกรรมในชีวิตประจำวัน ผู้ประกอบการมักจะเป็นคนที่ชอบคิดนอกกรอบ และหาวิธีใหม่ๆ ในการทำสิ่งต่างๆ เราสามารถนำหลักการนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ การปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การใช้เทคโนโลยีช่วยลดขั้นตอนการทำงาน การจัดระเบียบโต๊ะทำงานใหม่ หรือการหาวิธีสื่อสารที่ดีขึ้นกับเพื่อนร่วมงาน การคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาประจำวัน เช่น การประหยัดเงิน การจัดการเวลา หรือการดูแลสุขภาพ แทนที่จะทำตามแบบเดิมๆ ลองหาวิธีใหม่ที่สนุกและมีประสิทธิภาพมากกว่า การสร้างแบรนด์ส่วนตัว ผู้ประกอบการรู้ความสำคัญของการสร้างแบรนด์ในยุคปัจจุบัน การสร้าง Personal Brand หรือแบรนด์ส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการเท่านั้น แบรนด์ส่วนตัวคือภาพลักษณ์และความประทับใจที่ผู้อื่นมีต่อเรา มันรวมถึงความเชี่ยวชาญ ความน่าเชื่อถือ และคุณค่าที่เรานำเสนอ เราสามารถสร้างแบรนด์ส่วนตัวได้ โดยการแสดงความเชี่ยวชาญในงานที่เราทำ การช่วยเหลือผู้อื่น และการมีความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแชร์ความรู้และประสบการณ์ การเขียนบล็อก การทำวิดีโอ หรือการพูดในงานสัมมนา ล้วนเป็นวิธีสร้างแบรนด์ส่วนตัว แต่ต้องจำไว้ว่าความสม่ำเสมอและคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ การมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายระยะยาว ผู้ประกอบการมักจะมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและเป้าหมายระยะยาว พวกเขาไม่ได้คิดแค่วันนี้พรุ่งนี้ แต่มองไปข้างหน้า ห้าถึงสิบ ปีหรือมากกว่านั้น เราควรกำหนดวิสัยทัศน์ส่วนตัวว่าเราอยากเป็นอะไรในอนาคต อยากทำงานอะไร อยากมีชีวิตอย่างไร จากนั้นวางแผนย้อนกลับมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้น การเขียนแผนชีวิต ห้า ปี สิบ ปี เหมือนกับที่ผู้ประกอบการเขียนแผนธุรกิจ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ว่าควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไร การใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ผู้ประกอบการในยุคปัจจุบันต้องเข้าใจและใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่แค่การใช้โซเชียลมีเดีย แต่รวมถึงการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆ เช่น แอปจัดการเวลา เครื่องมือทำงานร่วมกัน หรือแม้แต่ เอ ไอ ที่สามารถช่วยเราทำงานได้ดีขึ้น การติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้เราไม่ตกยุค การใช้ข้อมูลในการตัดสินใจเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการทำ พวกเขาไม่ตัดสินใจด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ได้ใช้ข้อมูลประกอบ เราสามารถใช้หลักการนี้ในการตัดสินใจส่วนตัว เช่น การเลือกงาน การลงทุน หรือการวางแผนชีวิต
ผู้ฟังทุกท่านครับ เราได้พูดคุยกันมาเยอะมากเรื่องการคิดแบบผู้ประกอบการ แม้ไม่ได้ทำธุรกิจ หวังว่าเนื้อหาที่ผมนำเสนอไปจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทุกท่านจำไว้คือ การคิดแบบผู้ประกอบการไม่ได้เป็นเรื่องยากหรือซับซ้อน มันเป็นแค่การเปลี่ยนมุมมองและวิธีคิด จากการมองปัญหาเป็นอุปสรรค เปลี่ยนเป็นการมองปัญหาเป็นโอกาส จากการกลัวความล้มเหลว เปลี่ยนเป็นการเรียนรู้จากความล้มเหลว จากการทำงานเพื่อเงิน เปลี่ยนเป็นการทำงานเพื่อสร้างคุณค่า หลักการสำคัญที่เราพูดคุยกันวันนี้รวมถึง การมองตัวเองเป็นบริษัทของตัวเอง การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การสร้างเครือข่าย การจัดการเวลาและทรัพยากรอย่างชาญฉลาด การมีวิสัยทัศน์ระยะยาว และการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ผมอยากให้ทุกท่านเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว เริ่มจากการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ การอ่านหนังสือเพิ่มขึ้น การสร้างเครือข่าย หรือการมองหาโอกาสในปัญหาที่เจอ จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลมาจากการสะสมของการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ การคิดแบบผู้ประกอบการจะช่วยให้เราเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดแล้ว การคิดแบบผู้ประกอบการ คือการใช้ชีวิตอย่างมีจุดหมาย มีความกล้าหาญและมีการเรียนรู้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหน
ทำงานอะไร หรือมีอายุเท่าไหร่ เราสามารถเริ่มคิดแบบผู้ประกอบการได้ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังจนจบนะครับ หวังว่าทุกท่านจะนำเนื้อหาที่ได้ฟังไปปรับใช้ในชีวิตและการทำงาน แล้วพบกันใหม่ในรายการหน้านะครับ สวัสดีครับ